อู้เป็นตาแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย อืม เบิ้งเบิ้งเบิ้งคนน่ะคนน่ะ ปลาตะเพียนแม่ไข่ครับอุ้ยตัวใหญ่แห้ง ไป กินน้ำกันครับพี่น้อง เฮ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนสิพาไปนึ่งปลานิลครับผมกับปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูนึ่งปลาแล้วก็มีผักมีแจ่วครับแซ่บๆให้กินให้เบิ่งครับผมไปไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง
สองตัวนี่ โอ้
มามาพี่น้องสุกแล้วครับสุกแล้วเอาเบิ่งครับ อืม อุ้ยแต่แซ่บแห้งพี่น้อง ว้าย อืมอุ้ยหอมหอมหอม ปาด อันนี้ปลาตะเพียนนะครับเด้อ
คันคัน
อันนี้ปลานิลครับผมปลานิล อืมเบิ่งครับ นี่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  ตัวบกใหญ่เลย ทางเครื่องนี่เป็นผักกระแยงครับพี่น้อง อ่ะ โอ้ยเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว ปึ๊บ โอ้ย หนึ่ง สอง อุ้ย อืมปลามัน อุ้ย อู้เป็นตาแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย อื ม เบิ้งเบิ้งเบิ้งคุณนะคุณนะ ปลาตะเพียนแม่ไข่ครับโอ้ยตัวใหญ่แห้ง ไป กินน้ำกันครับพี่น้อง เฮ้ยแต่แซ่บแห้ง มาสิกินให้เบิ้งจักคำพี่น้อง แซ่บๆครับผมนี่ครับโอ้ย ปลาตะเพียนครับ เบิ้งไข่กันเบิ้งไข่กัน อืม เอากินไข่ให้เบิ้งครับกินไข่ให้เบิ้งเด้อ แซ่บๆ อืมจำแก้วครับผมแก้วสูตรบ่าวโจ้ครับสุดยอดความแซ่บ อืม เดี๋ยว อืม โอ้ พอแล้วพอแล้วกินเบิ้งสมีแหละเดี๋ยวพี่น้องพี่อยากน้ำสมีนะครับเอาไปพอแล้วพอบ๊ายบายสวัสดีครับ